สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับท่านที่มีภาวะข้อเท้าหักหรือเท้าหักนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่า เมื่อหลังจากการถอดเฝือกหรือผ่าตัดแล้ว เราห้ามทำอะไร เพื่อกระดูกของเราจะได้ติดไว แล้วสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้น ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำว่า เมื่อเราข้อเท้าหักแล้ว หลังจากถอดเฝือกหรือหลังผ่าตัดเราห้ามทำอะไร เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะ หลังกระดูกข้อเท้าหักหลังถอดเฝือกเนี่ยเราไม่ควรทำอย่างไรนะครับเพื่อที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วและป้องกันการบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือการติดเชื้อหรือว่าการอักเสบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับหลักๆแล้วปัจจัยที่จะมีผลต่อการติดของกระดูกและการอักเสบต่างๆนั่นคือมีสองส่วนหลักๆนะครับก็คือหลักส่วนแรกก็คือ biologic หรือภาวะทางชีววิทยาหรือว่าอีกอันนึงคือ mechanic หรือภาวะกลศาสตร์ซึ่งสองอย่างมีผล กับการติดของกระดูกและการกลับมาใช้ของร่างกายได้เร็วขึ้นนะครับและมีผลกับแผลต่างๆในส่วนแรกนะครับในส่วนของ biologic หรือ ทางชีววิทยาเนี่ยส่วนแรกที่ไม่ควรทำเลยคือการสูบบุหรี่นะครับหรือว่าการที่ไปใกล้กับคนสูบบุหรี่เพราะว่า สารในบุหรี่เนี่ยจะทำให้เลือดไปเลี้ยงในส่วนต่างๆโดยเฉพาะในจุดที่เราบาดเจ็บหรือมีกระดูกหักมาก่อนนะครับทำให้การติดของกระดูกช้าลงสำหรับท่านใดที่สูบบุหรี่อยู่หรือใกล้คนสูบบุหรี่ในช่วงนี้ก็แนะนำงดหรือทุเลาไปก่อนนะครับในส่วนที่สองคืออาหารในกลุ่มหวานนะครับ โดยโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานแล้วด้วยเนี่ยแล้วดันกินบริโภคหวานในช่วงที่มีการบาดเจ็บอยู่เนี่ยอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงอาจจะทำให้ในกลุ่มของการติดของกระดูกช้าลง หรือแย่กว่านั้นคืออาจจะทำให้กระดูกข้อเท้าของเราเนี่ยเกิดการติดเชื้อได้นะครับเพราะว่าเมื่อน้ำตาลสูงเนี่ยการทำงานของเม็ดเลือดขาวบางชนิดเนี่ยลดลงทำให้เชื้อโรคเข้าไปได้เพราะว่าถ้าเราแผลผ่าตัดเราก็จะมีแผลเปิดการบาดเจ็บได้เชื้อโรคก็เข้าโจมตีได้ดังนั้นแนะนำว่าในกลุ่มอาหารหวานโดยเฉพาะในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยช่วงนี้งดไปก่อนนะครับในกลุ่มอาหารถัดไปที่ต้องระวังก็คืออาหารเค็มนะครับในบางคนที่ชอบเค็มมากเนี่ยอาจจะทำให้ในกลุ่มของการดูดซึมของแคลเซียมลดลงซึ่งแคลเซียมก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเป็นวัตถุดิบหลักในการที่จะทำให้กระดูก ของข้อเท้าเราติดเร็วขึ้นนะครับในกลุ่มนี้ก็คือแนะนำให้บริโภคในกลุ่มอาหารเค็มที่น้อยลงนะครับหรือแบบไม่บริโภคอาหารเค็มนะครับสำหรับถัดไปคือการเปียกชื้นนะครับถ้าแผลผ่าตัดเราหรือว่าบริเวณผิวที่เราบอบบางเนี่ยมีการเปียกชื้นหรือมีการสิ่งสกปรกเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ในกลุ่มนี้คืออาจจะมีผ้าคลุมหรือว่ามีอาจจะเป็นอุปกรณ์เฉพาะในกลุ่มของตัวถุงกันตอนอาบน้ำเพื่อป้องกันการเปียกชื้นนะครับ หลังผ่าตัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะทำให้แผลเรานั้นสะอาดแล้วก็ไม่เปียกชื้นนะครับหรือในหลังจากถอดเฝือกออกเนี่ยแล้วมีแผลมีผิวที่บอบบางก็ไม่แนะนำให้เกิดการเปียกชื้นแล้วก็เกิดการหมักหมมนะครับถัดไปคือในกลุ่ม mechanic หรือกลศาสตร์นะครับภาวะกระดูกติดของเราได้คือต้องมีสององค์ประกอบคู่กัน ในกลุ่มกลศาสตร์ก็คือการลงน้ำหนักของข้อเท้าที่หักหลังถอดเฝือกเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำในกลุ่มของว่าอาจจะลงน้ำหนักบางส่วนกี่ส่วนนะครับหรือบางส่วนโป้งแตกเนี่ยก็แนะนำว่าการลงน้ำหนักที่เกินกำหนดหรือเกินที่คุณหมอสั่งนั้นเป็นสิ่งไม่ควรทำแล้วเราจะเช็คได้อย่างไรว่าเราลงน้ำหนักเกินที่คุณหมอว่าหรือเปล่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเอาเท้าข้างที่เราหักนะครับหรือด้านที่ไม่บาดเจ็บเนี่ยลองไปกดกับเครื่องชั่งน้ำหนักดูว่าลงน้ำหนักประมาณนี้เป็นกี่ส่วนของน้ำหนักตัวเรานะครับก็อาจจะเทสกับข้างที่ ไม่หักก่อนแล้วพอได้ความรู้สึกประมาณนี้เราก็ค่อยไปเทสกับข้างที่หักแล้วเราจะรู้เซนส์ว่าการลงน้ำหนักขนาดนี้คือน้ำหนักกี่ส่วนที่คุณหมอแนะนำนะครับซึ่งการป้องกันถ้าเราลงน้ำหนักมากเกินเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บและทำให้เกิดภาวะกระดูกไม่ติดได้ถ้ามีการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปนะครับสำหรับจะป้องกันการบาดเจ็บจากการที่ ลงน้ำหนักมากเกินเนี่ยในกลุ่มนี้อาจจะใช้ในกลุ่มของ walker boot นอกบ้านนะครับ walker boot ในบ้าน Ankle Lock หรือว่า night slab เนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ภาวะของการลงน้ำหนักในจุดต่างๆว่าต้องเท่าไหร่นะครับนอกบ้าน walker boot ก็จะป้องกันสูงสุดแต่ถ้าระดับหนึ่งอาจจะใช้ในตัวของ Ankle Lock แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของในบ้านอาจจะใช้ walker boot ในบ้านหรือ product foot นะครับหรือตอนนอนอาจจะใช้ตัว night slab เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวอันนี้ อยู่ที่ระดับของการลงน้ำหนักและการระดับที่เราต้องการป้องกันนะครับส่วนในกลุ่มที่ต้องระวังอีกอันหนึ่งคือการใช้ไม้ค้ำนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำคือหลังจากใช้ไม้ค้ำแล้วเอารักแร้ไปยันหรือเอาหรือลงน้ำหนักที่ข้อมือมากเกินไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราเอารักแร้ไปยันกับไม้ค้ำยันเนี่ยจะทำให้เกิดแขนงเส้นประสาทอักเสบทำให้เกิดการบาดเจ็บของเส้นประสาทซ้ำราจะยกแขนขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าลงน้ำหนักที่ตรงแขนงรักแร้มากเกินไปหรือบางคนอาจจะไปลงน้ำหนักที่ข้อมือมากเกินไปนะครับอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ข้อมือได้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราเวลาเราเดินควรจะเกร็งที่แขนนะครับให้แขนเป็นตัวรับน้ำหนักแทนเพื่อที่จะป้องกันบาดเจ็บเพราะว่าตัวแขนและต้นแขนเนี่ยจะเป็นตัวที่มีกำลังและไม่ใช่จุดข้อต่อที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บส่วนในอุปกรณ์ที่จะช่วยในกลุ่มนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของตัว forearm crutch ซึ่งตัวนี้จะออกแบบมาเพื่อให้แขนเป็นตัวรับน้ำหนักเลยเพื่อป้องกันในตัว รักแร้อักเสบหรือว่าข้อมืออักเสบนะครับหรือในบางรายที่มีในกลุ่มของ axillary crutch อยู่แล้วเนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มของผ้าพันตรงกริบหรือตรงมือนะครับเพื่อให้เกิดการกระชับตรงข้อมือเพื่อลดการบาดเจ็บของข้อมืออักเสบนะครับเพื่อให้กำลังนั้นไปอยู่ที่แขนหรือต้นแขนแทนนะครับซึ่งหลักๆเหล่านี้ก็เป็นจุดที่เป็นส่วนเสริมทำให้กระดูกเราลดการบาดเจ็บหรือข้อเท้าข้อเท้าหักเราบาดเจ็บน้อยลงและเกิดการติดตามแผนแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นครับ
สำหรับคนที่มีภาวะข้อเท้าหักนะครับ ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์ตามในคลิป เช่น Podus Foot Walker Boot หรือ Forearm Crutch นั้น สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และหากท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ